สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เอจะมาชวนตัดผักคะน้าหน้าบ้านนะคะ เมื่อวานตัดไปแล้วหลังบ้าน วันนี้เรามาตัดหน้าบ้านกัน เนาะ เนี่ยค่ะรอยเท้าเด็กเหยียบ ถ้าไม่ตัดเขาก็จะกระโดดมาเหยียบ อีกอย่างหนึ่งเราจะเอา ถุงดินออกแล้วเราจะ ใส่กระถางนะคะ ส่วนฝั่งโน้นเอจะไม่ตัดนะคะ เพราะว่า เอกินไม่ไหวเขาเยอะเกินค่ะ หน้าเขาขึ้นพุบพับเลย ค่ะเนี่ย ส่วนในถุงอะไรอย่างเงี้ยเอแค่จะตัดหมดนะคะ นี่คือถั่วฝักยาวค่ะ ถั่วฝักยาว แดงค่ะ เนาะ นี่ก็ถั่วฝักยาว ค่ะ เดี๋ยวเรามา ตัดกันตรงนี้ก่อนเนาะ ถ้ามองทางโน้นจะเห็นหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวมาดูดอกไม้กัน เนี่ย ดอกไม้เริ่มออกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ มองเห็นไหมเนี่ย สีม่วง สีม่วง ไม่ใช่ดิ นี่เห็นไหมเอ่ย เนี่ย สีม่วง จริงๆแล้วตัวนี้ก็เป็นสีม่วงเหมือนกัน แต่เขาติดสายพันธุ์ผิดมั้งคะ พอออกมาแล้วเป็นสีชมพูค่ะ เอซื้อออกมาเขาติดสายพันธุ์เป็นสีม่วง พอ ออกมาแล้วเนี่ยเป็นสีชมพูเขายังไม่ออกดอกดีค่ะ นี่ก็เป็นสีชมพู ตัวนี้เนี่ยจะผสมกันเลยนะคะ ดอกตัวนี้จะผสมกันเลย สีชมพู สี อื่นต่างๆนานาผสมกันนะคะ เอ๊ะกำลังจะหามุมตั้งกล้องอีกว่าจะตั้งตรงไหนดี ให้มองเห็นหมด ตั้งตรงนี้ดีไหมคะ เนาะ เพราะกลัวตั้งตรงนั้นแล้ว เดี๋ยวเด็กมาเดี๋ยวเขาจะฉกไปไงคะ ต้องกันไว้ก่อน ใกล้ๆนะ ใกล้ๆนะคะ กำลังหามุมตั้งกล้องตัดให้อยู่นะคะ แป๊บนึง เนาะ เดี๋ยวเราจะไปตัดแปลงใหญ่กันก่อน แปลงใหญ่นี่ก็โต โตมากแล้วค่ะ เดี๋ยวเอจะตัดยอด เอจะตัดยอด เนี่ยค่ะ เอจะตัดยอดเขาด้วยนะคะ ยอดถั่วฝักยาวค่ะ จะตัด เพื่อให้ เขาแตก อ่ะ ก็ตัดแล้ว ก็เดี๋ยว โอ้ย ใส่ยากใส่เย็นจริงเนาะ วางข้างล่างก็ได้ถ้าใส่ยากขนาดนั้น ตัดเลยนะคะอีกตัด มองเห็นไหมเอ่ย จะมาเก็บผักเก็บสวน เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวเรารู้แล้ววิธีปลูกเดี๋ยวเรา จะวางแผนอย่างดีเลย ปีนี้นะคะ เพาะใคร เพาะแมงลักกับโหระพาขึ้นบ้างคะ เอเพาะเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้นเนี่ย2 รอบแล้วนะคะ เอเพาะยังไม่ขึ้นเลยเนี่ยแต่เอจะรอเพาะรอบ3อยู่ ว่าเขาจะขึ้นนะ เอจะเพาะรอบ3ค่ะว่าเขาจะขึ้นเองไหม โหระพา กับใบแมงลัก เขาก็มีหนอนกินนิดๆนะคะแต่ว่าไม่เยอะ ก็โออยู่นะคะ เนี่ย <laughs> เด็กมาเหยียบซะคิดว่าอันเดียวที่ไหนได้ตรงนั้นด้วย ตรงนี้ด้วยข้างในนี้ด้วย เขาเหยียบซะ เดี๋ยวเราเหยียบตรงนี้ เหยียบตรงนี้ เก็บไปเลยค่ะเพราะว่าเอจะเอาดิน ไปทำอย่างอื่นดินเอาไปปลูก พริกแล้วค่ะ พริกต้องจับแยกแล้วค่ะเขาเริ่มจะโตแล้วค่ะ ไปซื้อกระถางมาเมื่อวานไปซื้อมาแล้ว นี่ก็ไปซื้อมาอีก ค่ะ เนี่ยต้นเขา ขนาดนี้ขนาดนี้แล้วทานได้นะคะต้นเขาขนาดนี้ เวลานี้10 โมงนะคะ ช่วงเวลานี้ 10 โมง 9 โมงกว่าเนาะของที่นี่
Die berichten kunnen sturen, zo natuurlijk dat we nou op weg naar
ถ้าเราไม่ตัดเขาเดี๋ยวเด็กเขามาเล่นบอลเดี๋ยวเขาก็เหยียบอีกอะค่ะ ข้างหน้าบ้านนี้ ต้องใช้กระถางอย่างเดียวแล้วค่ะ ต้องใช้กระถางแบบนี้ค่ะ ไม่ใช้กระถางก็เดี๋ยว เนี่ยค่ะยังมีเห็นไหมคะมีหนอนก็กินอยู่นิดๆหน่อยๆหนอนเขาเริ่มรู้จักผักเรา คงให้กินแค่นั้นละค่ะ เพราะว่าเราได้กินก่อน <laughs> มันจะมีตัวทาก นะ เดี๋ยวเราเหยียบไปเลย นะคะเนี่ยตัดแค่2แปลงเองได้เยอะมากเลยค่ะดูสิคะ ตัดแค่2แปลงได้เยอะมากเลยเดี๋ยวเอจะ ไลน์ไปหาเพื่อนว่าเพื่อนเขาอยู่ไกลค่ะอยู่อุตเรก เดี๋ยวจะไลน์ไปหาเพื่อนว่าให้เขามาเอาไปกินนะ บางทีเขาก็ไม่ค่อยว่างค่ะเขาทำงาน เขาไม่ได้ว่างเหมือนเอนะว่าง <laughs> เนาะ เดี๋ยว มาตรงนี้ ที่มีเพื่อนก็อยู่ไกลนะคะไม่ได้อยู่ใกล้กัน ก็ มันยากที่จะไปมาหาสู่กัน พอไปมาแต่ละทีก็มีค่าใช้จ่าย ค่าน้ำมันรถ ค่ากิน อยู่ที่เมืองนอกอะไรก็ เป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นแหละค่ะ ประหยัดได้ก็ประหยัด เนาะประหยัดได้ก็ประหยัดอะไรประหยัดได้เราก็ต้องประหยัด ช่วยเหลือกันไปค่ะ ให้เห็นนะ เดี๋ยวจะตัดให้เห็น จะตัดยอดออกนะคะเนี่ยตัดยอดให้เขาแตก ไม่ต้องไปตัดตรงนั้นนะ เนี่ยค่ะ เอ๊ะปลูกแค่เดือนเดียวเองนะคะเนี่ยเก็บได้เลยจริงๆแล้วคะน้ามัน45วันนะเก็บได้ แต่ว่า ก่อนหน้านั้นนะเอกก็เพาะเขาไปก็เกือบครึ่งเดือนแล้วค่ะ ก็มาเก็บเอาก็พอดี45วันโอ้ ค่ะเนี่ยเสร็จแล้ว เนี่ยค่ะ มา3แปลงเอง เยอะมากเลย เดี๋ยว เห็นไหมคะ เต็มเลย เต็มเลยเดี๋ยวเรามาเก็บตรงนี้ใหม่ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเรามาเก็บตรงนี้นะ เก็บไปเลย เยอะมากเลยค่ะ เนี่ย 1 3 4 แปลง 4 แปลงได้โห ดูสิคะ 4 แปลงได้เยอะมากเลย กินอีกกี่วันเนี่ย เดี๋ยวเราไปผัดหมี่คะน้ากันดีกว่าเนาะ ไทยคะน้ากัน ต้องใส่ถั่วงอกหรอกใส่คะน้านี่แหละ จะทำก๋วยเตี๋ยว ว่าจะทำก๋วยเตี๋ยวกินตั้งหลายวันแล้วไม่ได้ทำสักทีค่ะ พอดีกับข้าวเก่ามันไม่หมดก็เอาออกมาจากช่องแข็งก็กินกับข้าวเก่า บางทีก็ขี้เกียจทำ โอ้ เยอะมากเลยค่ะ นี่ก็ปล่อยเขาไว้ก่อน ตัดนี่ออกด้วย ได้เอากระถางไปทำอย่างอื่นได้ ในบ้านก็เหลือเต็ม นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหม อันนี้ก็ออกยอดแล้ว เห็นไหม ออกดอกแล้ว เนี่ยค่ะ ผักคะน้า เต็มเลยค่ะ ฮะ เดี๋ยวเอขอ ตัดยอดเขาก่อนนะ เอจะได้ให้เขาแตก หน่อ แตกยอดมี ดอกเยอะๆนะคะ ตัดฝั่งโน้นด้วย แต่ มองเห็นไหมคะ แดดมันส่องเอไม่แน่ใจว่ามองเห็นกันป่ะ เดี๋ยวเอ จะมาตัด ยอด ให้เขาแตก นะคะ เนี่ยเขาแตกเยอะแล้วเนี่ย แตก ให้เขาแตกหน่อค่ะ นะคะ ตรงนี้โห พันรุมกัน รุมกัน ก็ อยากให้เขาขึ้นมาใหม่ให้เขาแตก ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยถั่วแขก ถั่วฝักยาว สีแดง ไม่ใช่ถั่วแขกค่ะ เนาะ เนี่ย ในหน้าบ้าน ขอบคุณที่กดติดตามและ Subscribe ครัว ออลแลนด์นะคะ ขอบคุณค่ะ